ดูวิวกันไปก่อน พอดีน้องคุยโทรศัพท์กับพี่ออนอยู่นะครับ เดี๋ยวคุยเสร็จเดี๋ยวพาไปแอบดูเขาคุยกันเลยกัน ห้องมันทะลุกันได้ครับผมห้องมันเป็นประตูทะลุกันได้ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่อนุญาตให้เปิดเข้าไปก็เปิดไม่ได้ครับ แต่อันนี้ไปแล้วไปแล้ว ปล่อยผมไว้คนเดียวแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับส้มตำขอบคุณสำหรับของสวัสดีเนาะสวัสดีคุณ ปีเพล อ้าว ปีเพียว ปีเพล โอ้อ่านมาอย่างเนาะ ขออนุญาตกดติดตามกลับนะครับ คนที่ส่งของขวัญมาให้นะครับ กดติดตามกลับนะจ๊ะ คุณสะ ขอบคุณคุณสาลิไสโอ้ เย่ ขอบคุณครับผม โอ้วันนี้เนี่ย ลุยงานกันมาหลายวันเหนื่อยมากเลยครับ ง่วง ง่วงมากเลย วันนี้ไปเฝ้าน้องๆที่ร้านตัดผมนะครับ เผลอหลับไปเลยครับ <laughs> เผลอหลับไปน้องปายเลยไปถ่ายลง TikTok ตอนไหนไม่รู้ครับ <laughs> ขอบคุณคุณหนูอ้อมนะครับ หนูอ้อมกดติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณรถอีตุ๊กตุ๊กนะครับ ผมขอบคุณรถตุ๊กตุ๊กนะจ๊ะ เย้แว่นตาชาวล็อกขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณหลาย ๆ ที่อายตาถึง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม โอ้ ขอบคุณครับ พักผ่อนกัน โย ไม่ได้พักผ่อนแล้วครับ เดี๋ยวน้องนุกอาบน้ำเสร็จผมก็ไปอาบต่อแล้วก็ลงไปงานกันเลยครับ ไม่ได้พากันนอนพักเลย ไม่ได้พากันนอนเลยคืนนี้ เสียดายมากที่พักสวยมาก มีโรงแรมมีสระว่ายน้ำเย้ มาอีกไหมเย้ เอาว่าจะตีลังกาเลย <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแว่นตาชาวล็อกนะฮะ แว่นตาเลยนะเลแบนหรือว่าอะไรนะครับ ผมอ่านไม่ทัน ขออนุญาตทุกขออภัยทุกคนนะครับ บางทีผมเห็นแต่ผม เย้ ขอบคุณครับ เอา เย้ เอาเย้ โอ้ แม่ง เย้ ขอบคุณครับ โอ้สนุกจังเลย สนุก โอ้ชาวล็อกมาเย้ทำไมมัน เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ย เย้
โอเคพี่ขับไปแล้วไม่ใช่โรงแรมหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ แต่เตียงนุ่มจริงๆครับ เตียงนุ่มมาก น้องนุกกระโดดเล่นเนี่ยกระโดดเด้งเล่นอยู่ <laughs> เดี๋ยวให้ดูลูกโป่งให้ดูลูกโป่งนะครับนี่ ทุกคนดู ดู
เอาอะไรบอกมาบอกเมียมา
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าปากนะอย่า
เก่งสิฮะถามมาบ่ปาก
ปากนะ
ห่วย
อย่าปากทุกคน
ตีเรา ใส่ไปคู่หนึ่งกับพี่นุ๊กหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ป๊อป ใครมีเข่าวะใครหมูก็นั่งกินเข่าเลย
เจอกันแม่เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน
อยู่ห้องไอ้
อย่าปากอย่าปากเงียบ
เดี๋ยวจะเอาเรือใหญ่ไปฝากนะยะผา
ได้เลย นะ
พี่เลย
ผมอยู่ห้องไป
ห้องมันทะลุหากันได้ พี่เขาอุตส่าห์วางแผนว่า ให้ห้องทะลุหากันได้นะนี่ ดันไม่ได้นอนซะงั้นโอ้ ชีวิต น้องปายคุยกับน้องยอดผาอยู่นะครับเมื่อกี้นี่ น้องปายกับน้องนุ๊กคุยกับน้องยอดผา สงสัยน้องยอดผาคิดถึงนะครับ สงสัยยอดผาจะคิดถึงพี่ๆเย้ขอบคุณครับ ข่อยโดดไปโดดมาข่อยกับแม่ตัวละเนาะ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับขอบคุณทุกของขวัญนะครับช้าง โอ้ช้างมาแล้วช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ของใครไม่รู้เลย ดูไม่ทันเลยนะครับ เพราะว่ามันเลื่อนขึ้นไวมากเลย ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึงนะครับผมขอบคุณนะครับผม โอ้อยากกลับไปจัดดีเจให้ทุกคนฟังแล้วดิ ไม่ได้จัดดีเจมาหลายเดือนแล้วดินี่ ขอบคุณครับขอบคุณรถตุ๊กๆครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ นานๆมาไลฟ์ทีโอ้ยผมไม่ได้ค่อยไลฟ์เลยตอนนี้ เมื่อวานก็ไลฟ์อยู่ที่งานไอ้อะไรนะ งานที่อยู่ชลบุรีนะครับ เย้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงเฮ้ยคนเยอะๆอย่างนี้บอกเลขดีไหมนะ จะบอกเลขตัวแรกนะ ตอนแรกว่าจะเลิกบอกแล้ว บอกเลขดีไหมนะ คนเยอะๆเนี่ย ใครอยากได้หวยให้มาวัน ใครอยากได้หวยให้มาวันที่ วันที่ประมาณ14นะครับ14 15นะครับ ประมาณวันที่14 15เดี๋ยวจะบอกดีไหมถ้าผมถูกอีกงวดนี้ ได้สายสิญจน์ได้อะไรต้องเต็มตัวผมแน่เลย ได้สายลุงอะไรอย่างเงี้ยไอ้วันนั้นไปที่อะไรนะ วันนั้นไปที่โรง เย่ วันนั้นไปที่ไอ้หยังเกาะ ไอ้หยังวะ ตำนานคนอีสาน วันนั้นไปที่ตำนานคนอีสานนะครับ ข่อยได้สายลุงไหมเต็มคออันเนี้ยวันนี้ไหม โว้ย บอกแล้วว่าให้ ก็เลยคิดในใจว่าบ่รอดหน้าสิบ่บอกเลยล่ะ เศร้าบอกแล้ว <laughs> เต็มเต็ม300ผมดีใจมากนะที่ผมบอกทุกคนถูก2 งวดแล้วผมดีใจมากๆเลยเพราะว่า เหมือนบางคนก็ได้เยอะนะบางคนได้เป็น50,000 60,000นะครับเย้ บางคนถูก ได้1,000 2,000 3,000ผมก็ดีใจนะครับ แต่บางคนเขามาบอกถูก60,000ถูก 80,000ก็มี ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูเข้ามานี้นะครับผมมาให้กำลังใจกันนะครับ เห็นแว่นไม่ได้ต้องเก๊กไว้ก่อน เย่เอาไม่มา มันคือบ่ขึ้นเย่ บอกถึงค่ะเย่ งวดนี้ โอ้คนหลายแถวะคือสิกล้าบอกเนาะบัดนี้ คันถ้าผิดงวดนี้ข่อยได้ปิดตำหนักเลยเด้ ถ้าผิดงวดนี้นี่ผมได้ปิดตำหนักเลยนะงวดนี้นี่ถ้าไม่ถูกอย่ามาถ้าไม่ถูกเลิกคอผมอีกเด้อ ถ้าถูกนี่โอ้จังเลยผมงวดนี้ อ่ะ งวดนี้ผมมั่นใจว่าต้องมีสอง มีสองแน่ๆสอง บอกแค่ตัวเดียวกันบอกแค่ตัวเดียววันที่14 15สิมาบอกไม่อีกบอกแค่ตัวเดียว สองตัวเดียวโคโล ถ้างวดนี้ไม่ถูก ถ้างวดนี้ไม่ถูกอาจารย์อบเชยจะปิดตำหนักนะครับ เลิกให้ใบเลิกให้หวยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณช้างนะครับผมของไผ่เนาะผมอยากเห็นคนให้ ผมลืมแอดกลับคนที่ให้ของขวัญแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแอดกลับก่อน ขออนุญาตแอดกลับก่อนนะครับ คนที่เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เย้ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ พานุกไปปลายพานุกพาไปดูนุกปลายหน่อย ผมไม่รู้ว่าเขาคุยเรื่องส่วนตัวอะไรกัน ผมก็เลยไม่กล้าพาไปนะครับ บางทีเขาอาจจะคุยเรื่องส่วนตัวอะไรกันอย่างนี้ ผมก็เลยแบบไม่กล้าไป เดี๋ยวผมไปแอบถามก่อนว่ามาไปหาได้ไหมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องไปหาลูก ลูกไอ้นี่ ลูกสาวนี่
เขินอ่ะ
อย่ามาเลยเว้ย อย่ามาเลยเว้ย
เนี่ยอะไร ไม่ร้องเข้ามาพอ
ไปดีกว่า ไปดูกัน ไปดูกันเถอะ เดดม เดดม อย่าปาก พวกเจ้าอย่าปาก อย่าเบาดัง อย่าเบาดังเด้อครับ จุจุจุ ผมย่องเบามากเลยนะเนี่ย อาชีพเก่านะเนี่ยย่องเบา เอาแล้วชีวิต ชีวิต
เพียงบ่เพียงบ่ไป
ชีวิต ชีวิต
เลย
เอาแล้ว
อ๋อนี่บอกของคุณน่ะ
พี่
มันจะแปดนี่บอก
กำลังสังเกต
อืม เอาน้ำไปบ่บ่เลยกู เราเคยเอาหมอลำมาเพ่งเดียวคนหรอนี่ ที่เราสามารถมาเพ่งเดียวคนหรอแล้วก็ เอาน้ำไปบ่เลยกลับมาทำไม
ชีวิต โอ้บกล้าทายเลยวะ โอ้บกล้าทายอีหลีครับ โอ้ชีวิต มันน่าดูห้องทะลุกันได้นะ มันน่าดู โอ้ชีวิต มันน่าดู คือว่าปิดประตูสันเนี่ย โอ้สงสัยยานสงสัยจะกลัวแบบว่าดูไม่ดีถ้าปิดประตูอ่ะ มันจะดูแบบอยู่กันสองต่อสองเอออันนี้มันยังทะลุห้องทะลุกันได้มีพี่อบ เป็นคนกลางก็ยังโอเคเออ เข้าใจเข้าใจแต่ก็นะ โอ้ย โอ้ยบอกให้ไปอาบน้ำแล้วบอกว่าพี่อบเดี๋ยวพี่อบเดี๋ยวนุกไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนได้ไอ้ ไปอาบน้ำจังไดไปนั่งโคโลอยู่พุ่น มันสิได้ไปงานแล้วแหม ไปนั่งกูจูมอันมุขากันอยู่นี่แหม โอ้ชีวิต บ่น่าดอก บอกว่าสิไปอาบน้ำอาบน้ำพะนะ เบิ่งเด้อบัดนี้ข่อยบ่ได้อาบน้ำอีกเด้อบัดนี้ <laughs> ผมสิบ่ได้อาบน้ำเด้อบัดนี้เพราะว่าหยังบัดนี้เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นมาอาบ บัดนี้เพิ่นอาบโดนบัดนี้ อาบน้ำครึ่งชั่วโมงบัดนี้ เออ กลายเป็นว่าผมก็ต้องล้างแต่หน้าไปแล้วก็ทาแป้งแป้งไปงานเลย ดูเด้อไม่เชื่อ ชีวิต <laughs> โอ้ยเมื่อย เมื่อยนำคนมีความรัก ใช่ว่าสิไปอาบน้ำแมน ใครได้ยินเหมือนผมไหมบอกว่าเดี๋ยวสั่นผมไปอาบน้ำก่อนได้ออ้ายเพิ่นนะ <laughs> โอ้ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขออนุญาตกดติดตามคนที่เด้งขึ้นมานะ กดติดตามแล้วนะครับผม โอ้ แสดงว่าคนบ่ได้เห็นหลายเด้นี่บ่เห็นหลายคนนะนี่เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปดูคนที่เขาแคปผมต้องมาเชื่อว่าต้องมีคนไปแคปลง TikTok ช็อตเมื่อกี้นี่ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้15,000ใช่ไหมครับ15,000คนที่จะเห็นเมื่อกี้นี่เห็นอยู่ประมาณ12,000 12,000คนนะครับที่เห็นช็อตเมื่อกี้ พลาด คนมาสาพลาดแห้ง <laughs> โอ้ ข่อยก็บ่กล้าถ่ายแล้วข่อยก็เขินเนาะ ย่านเขาเห็นแหมย่านเขาเห็น อุส <laughs> คิด โอ้ มันน่าดอกเว้ย <laughs> ขอใหม่ขอใหม่ มันไม่ได้สิ มันช็อตสำคัญมันก็ต้องมี ผมบอกแล้วให้ติดตามผมไว้ ผมบอกแล้ว สวัสดีพี่เจี๊ยบ สวัสดีพี่เจี๊ยบนะครับ สวัสดีพี่เจี๊ยบ สวัสดีเต้าขนมครกนะครับ ผมแอดมินบ้านเทพบุตรหลังเลนนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับอุ้ยช้างมาอีกแล้ว ช้างใครเนาะนี่ผมยังมองไม่เห็นสักทีเลยนี่คนที่ให้ช้างนี่ เย้ ชาวร็อก ขอบคุณ ขอบคุณคุณนาลีรัตน์นะครับ คุณนาลีรัตน์ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่อายตาถึงนะครับ ผม เขินท่านเศร้าอยู่ <laughs> เห็นเขินบ่ล่ะ เขินบ่ครับ คือตอนแรกนะผม คือที่ผมเดินไปดูเพราะว่า ผมไม่กล้าไปถ่าย เพราะว่าผมกลัวเขาคุยเรื่องอะไรกันอย่างนี้ แล้วแบบว่า เออคุยเรื่องส่วนตัวเขาอะไรอย่างนี้ผมก็เลยไม่กล้า ผมก็เลยเดินไปดูลาดเลาก่อนตอนแรกอะ <laughs> เขินมาก ไปเขาสวีทกันค่ะ เออใช่ใช่นี่รู้แต่ว่าอยู่ห้องตรงนี้แล้วกันอ่ะนี่ นี่ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะนี่คือห้องพวกผมนะ นี่คือห้อง นี่คือเตียงนุก นี่คือเตียงนุก นี่คือเตียงผม นี่ นี่นะ แล้วทีนี้พี่ๆเขาจัดห้องก็คือ ห้องปลายอยู่ข้างๆใช่ไหม แต่ห้องปลายสามารถเปิดประตูหากันได้ นี่
ไปไหม ฉันเรียกเจ้าแต่ว่ามันเป็นเพลงแบบอีกมันดอกนะ ไอ้มาเจอเด้อน้องละเธอบอกไปแล้วล่ะสไตล์เรา
<laughs> แบบไม่เห็นเขาไม่เห็นนะเขาไม่เห็นผมไปนะ แบบ <laughs> บนาดอกบ่อาบน้ำบอกผมว่าสิไปอาบน้ำจังไดผมว่าบ่อาบน้ำจักเทีย คือผมไม่เห็น ผมรู้แล้วว่าช้างของใคร เป็นช้างของ เจ้าของฟาร์มช้างของคุณนุ่นนี่เองนะครับ ผมไม่คือมันเด้งขึ้นมาแล้วผมมองไม่เห็นนะ ผมขอโทษนะจริงๆ แต่ผมรู้แล้วตอนนี้ว่าของใคร เพราะว่าส่วนมากก็จะมีแต่ เจ้าของฟาร์มช้างแหละครับ ที่เอามาให้ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง ช็อตแรกเด็ดกว่า ผมว่าช็อตแรกเด็ดกว่า ช็อตแรกนี่แบบ เดี๋ยวผมจะลงคลิป เดี๋ยวผมจะลงคลิปใน TikTok นะ ที่ไปดูชุดแต่งงานนะครับ เอ้ยไม่ใช่ชุดเจ้าสาว ที่ไปร้านชุดเจ้าสาวนะครับ ผมยังไม่ได้ลงใน TikTok เลยเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ ที่บอกว่าใครจะเป็นคนใส่ชุดเจ้าสาวนะครับ <laughs> เบิ่งผมจะไปตามมาอาบน้ำ นกนก นก
ครับ
อาบน้ำ
ครับกำลังอาบอยู่นี่
อย่าว่าเถอะเว้ย
ไปเทียนว่าสิอาบอยู่ของไปเลย
อาบอยู่ห้องปลายอยู่
ว่าสิอาบ
อ๋อ
อาบกัน
โอเค โอเคบ่รบกวนก็ได้สนะ
เจ้าหน่ะเฝ้าอาบปิดประตูได้ปิดประตูได้
เอาปิดประตูเลยบ่
ครับครับไอ้
โอเคครับ ปิดเอ้ย
เอาอาบเด้อ
โอเค อาบอยู่ห้องปลายตัว
แม่น
โอเคปิดกับปิดเอา
โอ้ยมือของ
เออ เออ บ่น่าดอก สิอาบอยู่ห้องพุ่นว่าซั่น ตายแล้วชีวิต หนีบมือเจ้าของ <laughs> ลืมเก็บมันหันลืมเจ็บ มันหันลืมเจ็บแหม่หนีบมือเจ้าของแหม่ <laughs> เขินจนลืมเจ็บนิ้ววะนี่แหม่โอ้ คนอีหยัง ประตูหนีบมือก็ยังลืมเจ็บเนาะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมให้ผมเดาต้องเป็นของ น้องนุ่นแน่เลยใช่ไหมครับของ ใส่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 ข่อยสิเลียนหาให้พ่อเอา ใส่ล่ะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าใส่ล่ะ ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยแวบๆเนี่ยใช่ล่ะ ใช่ของคุณ